ผู้ชมคะวันนี้ก็มานั่งรับประทานไอศครีมที่ร้านนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยการรับประทานไอศครีมที่เราชอบเราสามารถจะนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีรถส่งไอศครีมไม่ว่าจะเป็นรถถีบหรือว่ารถเครื่องก็ตามนะคะเขาจะส่งเสียงเพลงมาแล้วก็มาขายไอศครีมให้กับเราได้ถึงบ้านซึ่งเด็กๆจะชอบมากเลยทีเดียวถ้าคุณสนใจนะคะเกี่ยวกับอาชีพการขายไอศครีมแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปพบกับศูนย์รถส่งไอศครีมกันเลยค่ะ ระบบของศูนย์รถส่งไอศครีมนั้นนะคะก็จะมีการดูแลด้านการขายโดยมีการหาพนักงานสำหรับขายไอศครีมมีทั้งการหาพนักงานขายไอศครีมสามล้อและการขายส่งตามร้านขายของชำทั่วไปถ้าขายส่งตามร้านค้าขายของชำนั้นนะคะจำเป็นจะต้องมีเซลแมนซึ่งเป็นตัวแทนจากศูนย์คอยดูแลให้บริการตรวจเช็คส่งไอศครีมตามที่ลูกค้าสั่งและให้บริการยามที่เกิดกระแสไฟฟ้าดับเพื่อรักษาอุณหภูมิความเย็นค่ะ ส่วนการขายโดยรับพนักงานขายไอศครีมสำล้อนั้น การสมัครงานนะคะต้องเข้าไปติดต่อที่ศูนย์ส่งไอศครีม มีการพูดคุยกันถึงผลประโยชน์ของการประกอบอาชีพนี้ อย่างแรกก็ต้องมีหลักฐานการสมัครงาน สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน เงินสำหรับเป็นค่าประกันรถสามล้อ 2,000 บาทนะคะ เงินสำหรับลงทุนส่งไอศครีมลงตู้ โดยมีการซื้อเงินสดเต็มถังราคา 5,000 บาท ก็จะได้กำไร 25% หรือประมาณ 1,250 บาท หากว่าไม่มีเงินทุนพอนะคะ อาจจะมีการตกลงกับทางศูนย์ โดยรับจ้างขายแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์เอาก็ได้
ข้อดีคือเป็นอาชีพที่อิสระนะฮะสำหรับพนักงานนี้ อิสระคือถ้าเผื่อขยันนะฮะ ทำมากก็ได้มากเพราะว่า งานนี้ คิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เปอร์เซ็นต์การขายนี่ จะตกอยู่ประมาณ 25% อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมอยากแนะนำให้ มาขายไอศครีมวอเนี่ย ทางบริษัทเขาให้สวัสดิการที่ดีนะฮะคือเงินประกันชีวิต นะฮะทางบริษัท เป็นคนจ่ายให้เองโดย มิสเตอร์วอลนี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะฮะค่า รักษาพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วย ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะบริษัทจะติดตามนะฮะและก็ช่วยเหลือตลอดเวลาเลยนะ